มื้อนี้สิพามาผัดกะเพราเนื้อนะครับผมพี่น้อง ผมตำเครื่องไว้แล้วนะครับผม นี่ครับ ตำเครื่องไว้แล้วนะครับผม เครื่องลงเลยนะครับผม หอม นี่ครับ ใส่เนื้อลงไปครับผมพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห เนื้อติดมันนะครับผมพี่น้อง นี่ครับ เนื้อติดมันจักหน่อย ขั้นแรกผมก็สิใส่น้ำปลาไปก่อนนะครับผม น้ำปลาลงเลยครับ ซอสหอยนะครับผม ลงไป รสดีลงไปนำครับ ผงชูรส ผงชูรส ตามด้วยน้ำตาลนะครับผม ลงไปครับ น้ำตาล ซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วขาว ประมาณนี้นะครับผม สีสันน่ากินมากครับผม โอ้โห หอม ตบท้ายใบกะเพรานะครับผมพี่น้อง นี่ ใส่ลงไปเลย สุดยอด น่ากินครับ เสร็จเรียบร้อยครับกะเพราเนื้อนะครับผม แก๊สพร้อมเสิร์ฟ พี่น้องครับ ควันถวดๆ ผัดกะเพราเนื้อนะครับผม ลองเฮ็ดเบิ่งครับ เป็นตาแซ่บครับผม นี่ครับ